มาพี่มอยเนาะ
เออพุดพุดมอกแล้วแล้วดันเป็นเคยเป็นไทยเออ
ได้
เออ
แต่คุณคุณคุณไข่
ดันแอร์เริ่มกันตาไหนเออ
และตอนยาเนี่ยเนี่ยก่อนเนี่ยนะ
มวย
มุ้ย
ใครใครลูกใครแล้ว
ตัน
สวัสดีค่ะก่อน
หุ่นดีด้วยไปกินไปเนาะ
สวัสดีค่ะก่อน
แป้งอ้วนอ้วนทีนี้มันขาวเดี๋ยวนี้มันดำแล้วมัน
ดอกฟางในหนึ่งบ่ดู
นะอาบ
ใส่
ไอ้โดยดอกฟางหนึ่งบ่ใส่จุดเดียวดอกดอกแน่
แน่
ดอกเลยนะ
เออ
ดะโดยดอกฟางหนึ่งบ่ปลาล้วน
ไอจูดะดรอปเลยไงจูดะดรอปเลย
สังยบเลย
จูดะดรอปเลยเลยจู
เพราะว่ามันจะดิ่งโลกไงก็เตะเนาะอุ้ยเลยเส้นตัวเป็นไง
นี่มันเอาดะดอกดอกดอกฟางได้นี่
เออแต่ยังไม่รับปองแต่ยังไม่มา
อนุหางมาเลยลูก
อ้าวดะมันนี่ได้มายายดรอป
ดาตั้งกล้องได้เลย
ไปเลย
ดอกชวนอาจารย์แล้วไปดอกตุ้มนึงบ่จ้า
เดี๋ยวไปดรอปเลยเลย
ไปดอกดอกเลยบ่
จ้ามาล้ม
ฮะไปฮะ ได้
ด้วย
ด้วยใจนะก็คือรายแรกคือจะทำคุณคือผักผักอะไรก่อนลงในน้ำน้ำ
ไป
เอ๊ะ
ลูกเรียนแล้วเฮ้ย
ได้ไหม
นะโอ้ฟังเนื้อดูเฮ้ยตัวดำมวยลูกมวย
ไปมุ้ย
ไปบ้า
ไปเบี้ย
เออ
ให้พวกก่อนพวกเจ้ามาจากใครก่อนเจ้า
ก่อนเจ้ากับกันหมองก่อนเจ้าแล้วเนาะไปว่าหน้า
ก่อนเอาเนี้ยซ่องหักไอ้อะ
สร้างมาไป
เออ
เขาล้วน
นี่
เออ
แม่ใหญ่ล้วน
เออไก่
แม่ใหญ่ล้วนเอ้ยแม่ใหญ่ล้วน
ดะลุยดะ
หอกกี่ดอก
ลูกยาดอกฟางกับบุญมาไง
กี่ห่อเนี่ย
เออ
ห่อเนี่ยแล้ว
แล้ว
ชุดแล้วเออจริงเหรอ
เนี่ยตัดแล้ว
อนุวิ่งนี่นะว่างัดกันในจอนจู้นี่อนุ
สุนาไหม
เนี่ยงัดอยู่งัดนี่ไปไปสุนาให้มันไปสุนาให้
มันเสร็จวาจารย์
สุนาให้
มันเสร็จเป็นพระแซงจาน
นี่นี่นี่เลย
มาแต่นั่นนะ
แซงจูแซงจูตางตางแซงจูหลักต้องแซงจู
เฮียเจ้าได้ไงเจ้าเฮียละละเออ
เอาเรื่องวันไหน
เลิกลงต่อ
ไม่ว่าไม่เข้าหมด
อย่าตันอย่าตันอย่าตันเด้อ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 
เลิกเอาเรื่องกล้องก็แล้วเฮา
อ่ะแซงจู
คือเลิกไม่ได้คือที่บอกคือคือ
ปอบอันไหนเลยเฮ้ยเนาะเออจิตจิตเนาะเออ
สาธุเด้อนี่ทำให้เท่าคุณแม่ก็เด้อนี่คนนักกับจะเท่าก่อนเท่าก่อนทางทางแรงโอ้ยนี่จ่าทางกว้างก็แล้วก็แซงจ่าทางรบเตือนเด้อนี่ จ่าทางรบตาเตือนแน่แม่
จ้าตานี่
ด้วยตาแม่ปืนไปโอ้ตุ๊ตาไม่คูณจ่ายังกะกะจะจะเลยซะแน่อ้อมป้า
จะเลย
อีเจ้าก็ในโดยคุณยายในโดยในคุณยายในโดยในโดยคุณยาย
ซอยเขาไทยเลยยังก็จะบี้
โอ้ย่องโอ้ย่องตันเตาละโอ้ย่อง
ไอ้ตัวเดียวเราเดียวยิงเดียวเต็ม
เรายิงเราเต้ลูกจับกี่จับ มวยเลย เรายิงตาม
ดะอยู่ทางนี้นี่เลือกจะนี่เลือกจะนี่ อ่า
อ่ายัดตู้หัว
นี่แหละฟังนะให้โต
เออ
โอ้ยนี่เดียว
สาธุเด้อนุทำไม่ทานุกอยนุกอยนุยายนุยายกับหนักกับนี่จ้าจงมาก่อนเจ้านี่ราตรีรายินจ้าจงมาเด้อปันเจ้าไอ้ตาจงอันจ้าเลยมวยคู่ย่างกักกักเลยนี่นุทำไม่ทาสับปองไอ้บุญกับจ้าทางอดอบ นุทาสับปองไอ้บุญกับจ้าทางอดอบเด้อนี่ สาธุเด้อเนี่ยนุทำไม่ทานุกอยไม่กอยนุมนไม่นุไม่เดียวนี่กูทางนางใน
ปีใหม่แล้วก็อีกแกก็
ปันเจ้าไอ้ตาจะเสียจ้าได้แน่ ปีไปบุญจ้าบุญงอนหนึ่งก่อนหนึ่งเจ้านี่
เจ้า
สงสารอาจารย์แบนเบือนแงงามอย่าดิ่งกะลาขึ้นบนหน้ากะบุญมันเกี้ยนะมังมีสีสุขจิตตลอด โรคภัยไข้เจ็บอย่าอยู่กับเบียดเบียนสาธุเด้อเนี่ย
เอองอดงอดเด้อนี่งอดน้ำบานนี่นะ
เท่านี้ก่อนก่อนกำหนักกำจะที่กูทางกระดอบที่จ้าไปบุญก็ซาเจียงที่จ้าก็ทางกระดอบที่จ้านั่งเน่านี่ ที่จ้าทางกระดอบตาเตือนจ้ารอบหนึ่งรอบสองรอบสามยี่ห้า จ้าดันรอบเลยเฮ้ยจ้าดันรอบกักกักเลยจ้ากักกักเลยนุเท่าไม่เท่ากับเดียว ที่จ้าจังหวัดหนึ่งกว่าหนึ่งเจ้านี่ ที่จ้านุเท่าไม่เท่าเท่าแห่งกระเดียวสงสารจาน
เจ้า
สงสารจานแห่งบุญ อันเงียดอันงาม
โกแซงอะละโกแซงโกแซงใหญ่สุดเออกี่อะไรก็ไปปั๊บเอออ่ะ นี่
จ่าเตือนเด้อรอบหนึ่งรอบสองรอบสามนี่จ่าจังหวัดยังเงาเด้อนุเท่าไม่เท่า จ่าทางกว้างอะไรก็เป็นจ่าทางกระดอบตาเตือนนี่จ่าจังหวัดกักกักเลย จ่ากักกักเลยนี่
ไปลองไหน
เออรอบที่สามแล้ว โอ้ยดูหลานคุณตาแต่ละคนก็ไม่ใช่ย่อยนะคะนี่โอ้ น้องขวัญค่ะสวัสดีค่ะหรือยังลูก สวัสดีค่ะน้องนัทสวัสดีครับหรือยังครับ สวัสดีครับโอ้เด็กๆนะคะ อยากอยาก เด็กๆก็อยากมา มาด้วยนะคะ มาด้วยทุกครั้งเลย อ่ะเรายิงลาเต้ซะแน่
เอา
ส
ยิงละเต
อ่าเด้
าธุเด้อหนู
เอา
อทำไม
เฒ่ามาเฒ่าเอ้ยสเนกลายิงลาเตโกบอลโกตีเด้อสเนจาจังหวัดละ
แม่เท่าก็ดีนี่เรายิงอาเตจากบนโกตีเฮ้ยเละบะไอจีเฮ้ยซาแน่นี่จ้ายิงอา
ไปเฒ่าเฮงกะเดียมีจาจังหวัดเละที่กักกักเลยกันจานจานวัด้ยังกักกักเลยแม่สเนนี่
เอ ยนี่จ้างาเฮ้ยนี่
โอ้จ่ายังเต็มที่เลยการเจ้ากับต้นรับทรงรับซาการเจ้า
จ้างา
นะ
ฮะ
แบบเนี้ย
ไต่ของไต่หมอกอันกันเจ้าไต่มันมันเด้อเฒ่าเอ้ยกันเจ้าไต่มัน
เออแล้วมันจะ
บนาก็ใส่ปลูกทีเฮ้ยใบปลาใบแยงง่ายๆงาเบอร์
กันนุเฒ่ากับบุญจาบุญงอจีกวยทางงากันออมปอ
ก่อนเจ้าพื้น
ดะซอย รอบนี้นะ
อันไหนดังดังนึงเนาปังปังนึงเนาเลยเด้อเฒ่าเอ้ยนะปัง
ดูละอี
ฮะ
ปังนึงเนาเลยเด้
ดะพวกที่
อนุเฒ่าก็ดีเนาะ
โอ้ยมงคลกระดาโอ้ย
จ้าจ้าละมาเจอเด้
ยก ลง
อ
เออ
เจ้านี่จะตีภูมินี่
ซอย
จันอันเจ้าเด้อนี่อ่ะ
เออ
อ่ะเลย นะ
เออบีกันซอย
จาจามรู้ใช่ไหม
เออศพยายจามลุงฮะเนาะบอกกดซอย
เดี๋ยวเนาะ
จาจามรู้
ไปหนาละไปไปสัตว์ไปรวมไปทุกอย่าง
ดอกอ่างซอย
เอาไปเลย
เออไปกัน
แวะเฮียงห้อง
มานะ
แวะ
นี่เอดะอ่อน
บ้านไปซอยเอานะ
เด็
ไปเออ
นางบ้านบะซอยเออ
ลง
ลองน่ะดะอ๋อพี่เขาพี่เขาคนเปียกเลยจี เออ ซอยอังนี่
ต่อท่าต่อท่านี่ละด้วยอ่ะ
น่ะไปเอ ไปแม่กันเจ้า
เดือนดอก
จะนี่ไปอยู่นี่ละเออ
อืม
เออไม่จ้า
เออ
นัวนัวไม่ต่อเน่าเออ
อืมอืม
ไม่จ้าใจโดน
เลยน้ำละน้ำเออน้ำลอย
ก็ลองก็ลองไว้ซอยน้ำซิ
จ้าแล้วอ่อนก่อนเจ้าก็โชคลาภโชค
เอออะไรจ้าจีละก็เจ้าจ้าละเจ้าก็โฉก็ลำเอ๊ะกี่ปนาเบอร์บอลเปียใส่ปากก็ข้าก็ข้า
ก็โชคกันลาบเด้อนะเฒ่าเด้ อ กันเจ้าตัดมาก็อันมันมันอันลำลำรวยๆอันเฮงเฮง
บอลปละบอยแย่งบอยง่าย
เออคนนี้ก็ตาเลย
สิ่งหน้ากี่กระทะมุดจะบ่อยก่อนบ่อยเจ้าอันมันมันกันเจ้า
ก่อนเจ้าเจ้าจ้าแม่
ๆเออ
บุญจาบุญงอยกันนุเฒ่าบุญจาบุญงอยฮะกันเจ้าบุญจาบุญงอยบุญจา
เออก่อนเจ้าคุณน้ำคุณจ้าเอามงจ้า
เอางานมองบอลพี่ก่อนนะ
ได้น้องอาจ้า
อนุ
นะกูกันนะปัน
นั่นแหละจะเซ็นกันนะ
ซอยไอ้เพียเลยงาดะซอยอันนี้เพียเลย
ได้จงเซ็นลองที่โอ้ยจะแน่
ซอย อะไร
โอ้ยมองแกดิ่งเลย
ตอนนี้คือ ฮะ
นะ
ไปแต่อะไร
นี่มองลูกไอ้มอง
ก็น้ำลาย
น้องจะเรียนรู้
อดีกันมามักดิ้งเลยฮะนะ
ไปหาไปซัดไปมา
ไปใส่ไปอันนี้ใส่อันนั้นก็ใส่
เตอแล้วเตอแล้วตุ
มา
เออ
โอ้เต็มที่ตาเตเลยเจ้าจะคือดาลาเตเลยไง
เออกี่ดะ
ถ่ายยังกัก
โอ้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 เจ้าแม่อ่อน
นี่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 พอแล้วให้เจ้าดิ้งมา
นะเออกันแล้ว
อ่ะ
อันกักข้ากักจ้ากักกัก
เอาต่อยบะตาตังเอาจุ่มเปรนาสนะละเนี่ยเยอะ
อืม โอ้แม่ซอยแบบเบอร์น้องเบอร์น้องเจ้าเบอร์น้อง
โอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้า
เออน่ะเบอร์เองกับปืนทอดตู้
โอ้มาเบอร์เองอะไร
เออซอยซอย
น้ำ
ดูคุณหลานนะคะเนี่ยอ้าวดูคุณหลานเลยหนูเฒ่าเวลายิงลาเตเด้อกูบอลกูตีแสดงก่อนเจ้าก็อันจ้าแล้วอันออบอันปอ
ซอยเออ ซอยเจอนี่ซอยเละบะจีเด้อนุเท่าไม่เท่าเออก็บอลโกตีสดยาจามลูเฮ้ยซาแน่เออเละบะจีเด้ออนุอันเดวก็เดลนี่กดไม่กดนุกอยไม่กันเออ
อย่าดิ่งกะลาขึ้นบนหน้ากะบุญบนกีมังมีสีตสุข
ละลาเก่ง
ต้นรักสมรักษาก่อนจานไปหันบืนงานงามบ่อยปละบ่อยเยงอยมันม
อากันเจ้าก็กันตอนไปบืนโกบานาก็อันไหนไอ้งอกันไปเยงก็บึนง่ายๆอาก็โถก็ลาจู
ัน สิ่งหน้าออกกระทะมุดจะบ่อยก่อนบ่อยเจ้าเด้อสาธุเจ้า
ไอ้น้าไปซอยไอ้
โถเปิด
เฒ่า
จิ้มเยอะนะพ่อเยอะ
พระบอกให้ให้
เจ้า
นะนะซอยไอ้จิ้ม
สาธุอันกวยจะละลงละดัลอันกวยนัก
เลยแล้ว
อ่า
การละดัลเด้
จ้ารถเรือได้ก่อนงาน
อ ทำให้เฒ่าเอ้ยอันกวยนักการละดัลอันกวยละละบือลือซาละดัล้
เรียน ตามไปบอลโกตีก็ออกมาเฮ ยเท่าไม่เจ้าก็ดี แม่นอนหมดล้วนค่ะ
แล้วไปแล้ว
เอ้ยคนงานจะแน่
ละ
เรียบร้อยแล้ว
หันใหญ่
เดีย
อ่ะ
นั่นแหละเดียไม่เดีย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 เตนะ
อันใดล้วน
นี่นี่นะ
เฮ้ยกี่ดาลาเต้มันแล้ว
อัน
ลาเต้ของลาเต้หนึ่งบ่
ว่าไอ้ที่มวย
กี่นี่บักนี่นี่
ฮะ
ไปดูเลยมั้ง
อันห้า
ให้พ่อแน่
เอาเรื่องมา
เออฮะ
ตรงไหน
เจ้า
เนาะ
สาธุโอ้ย
เออ เออ แต่ว่านี่
ตั้งแต่ความเยอะกว่านี้
เออ
ปรับมาตื่น
นี่
ปรับมา
เออ
นี่ยายล้วนจับเลยยายล้วนจับเลย
อืม
ยายล้วนจับเลยไม่ยากเลย
นี่ อ่ะเราจะมาพอสองว่อง
นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซื้อขนมกับพี่นะครับ นะ
อืมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับโย
ครับผม
ยางสวัสดีครับด้วย
ไว้อยู่ได้กี่
ซื้อนมแบ่งพี่ด้วย
และพ่อ
แบ่งแน่
ล่ะนมแบ่ง
ไอ้ตกบ้านเธอแล้ว
เอาให้พี่ไปซื้อขนม
แน่แน่ดอย
แต่
แบ่งกันนะ
ด
ตอนนี้ก
ลูกนะ
อเออแบ่ง
ดู
็
กัน
ซ้อนทำ
เออ
เส้น
เลยซ้อนทำ
ซื้อขนม
ศาล
เลย
แบ่งกัน
ประกำเสร็จแล้วนะคะ
ซ้อนทำหน้า
ปันนี่ปัน
ตอนนี้
แน่อยู่นี่
เฮ้ย ปันนี่ปันคนนี้บ่
ญาติพี่น้องนะคะความด้วยญาติพี่น้องนะคะ
เต้ปานเอาแน่เฮ้ยปาน
นี่ก็เป็น
ปันคนนี้มันนี่
โอ้แน่เออเออปานโอแน่
ความด้วยญาติพี่น้องนะคะ
เอาข้าวเอาข้าวอ่ะเราต้องทำนะแซมสวัสดีครับ
ปันตรงนี้
เอาหน้าเอาหน้าเอา
น่าเข้ามา
เจ๊มามวยพี่เฮ้ย
ฮะ
พี่เฮ้ยอย่าไอ้นั่นนั่นเพราะอะไรเจ๊บอก
พี่สาวคนโตพี่สาวคนที่สองนะคะ
อันนู้นเขาเขาน่ะเจ้าเอเลยล่ะ
แล้วก็แม่คานแล้วก็เด็กๆนะคะ
อันนี้ไอ้นางอ่ะอ่ะอ่ะ
มาด้วยนะคะ
จ่าแล้วละ
แล้วก็คุณยายลวนนะคะ
จ้า
มาเส้นศาลประกำนะคะ
อันนี้ ก็
เออเออพี่อันงาเออเออ
ดิ้งนั่งดิ้งว่าไอ้แสดงว่างา
แล้วบ่แล้ว
เราเคยพิจารณาแต่แสดงการ
อ่า ยายล้วนแม่ตามห้วย
โอ โอ้ยโบรา
เอ้ฮะ
ความจำ
ก็
เอ๊
นะ
ดอก
ก็
มันเจ้าให้ไปได้เออถ้าได้จ้าเออ
งาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe
ก็
เออ
กด
ก็เข้า
ความเอว
กระดิ่งให้กับช่องพลายบัว
นี่อะไรเนี่ย
ขอ
ทองด้วย
เข้า
นาก็เอเลยปอบเลย
นะคะแม่จ๋าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพลายบัวทองด้วย
โอ้
งานไอ้ที่คุณว่าไป
นะคะ เดี๋ยวแม่คานก็
เออ
จ้า
ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะแม่จ๋าเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ
มาได้กระจาเสียไอ้มุให้ก็จ้ามัน จ้า
นี่ก็มาเส้นศาลประกำ
ก่อนนำจ้า
ไปเราอัน
นะค
จ้า
เอาครอบครัวมันมาจากว่า
ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติด กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สุขสุข